สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะนำเสนอเลขดับสนิทติดต่อกัน54งวดด้วยกันนะครับผมก็สถิติตั้งต้นเป็นวันที่16มีนาคม2562นะครับเป็นสูตรสถิติตั้งต้นเลยนะครับยังไม่เคยหลุดจนถึงวันที่16กรกฎาคม64นะครับรวมทั้งหมด54งวดด้วยกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอในส่วนของเลข หน่วยบนนะครับเป็นเลขดับหน่วยบนนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของ งวดที่ผ่านมานะครับก็สถิติที่ผ่านมานะ ก็ สูตรดับยังเหลือ เท่าเดิมนะครับยังเหลือ5ตัวเท่าเดิมนะครับ อันนี้นะครับนี่ ยังเหลือ ตัวดับเท่าเดิมนะครับ5สูตรนะครับ1 2 3 4 5นะครับมีอยู่5สูตรนะครับตอนนี้ เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับก็ มีโอกาสหลุดนะครับนะจะหลุดงวดไหนนะครับยังไม่ทราบนะครับ มาเริ่มนะครับผมนี่ นะครับ ก็ ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดนะครับงวดนี้ได้ดับนะครับ82161นะครับ อันนี้คือ ที่ผ่านมานะเป็น53มางวดนี้ก็เป็น54นะครับ54 54ก็ นะครับ อันนี้ตัวดับ50นะครับมันได้ตัวเลขอาจจะซ้ำกันนะครับผมนะวันที่1มีนาครับผมเนี่ย01700นะครับเข้าที่เลข8นะครับเลขดับอยู่นะครับ16มีนา4 94308นะครับ94308นะครับเข้าที่เลข2นะครับ1เมษา88286นะครับเข้าที่เลข0นะครับ16เมษา30289นะครับ เข้าที่เลข7นะครับมาที่เลข7นะ2พฤษภาครับ59746นะครับ เลข2มานะครับกลุ่มนี้ดับครับผม วันที่16พฤษภา05381นะครับผม อันนี้ดับนะครับมาที่เลข9นะครับ1มิถุนา59349นะครับมาที่เลข2นะครับนี้ดับนะครับกลุ่มนี้ วันที่16มิถุนายนนะครับ07446นะครับ07446อันนี้กลุ่มดับนะครับมาที่เลข1ครับผม วันที่ 1 กรกฎาคม 80283 นะครับ 80283 นะครับ เข้าที่เลข 7 นะครับ อันนี้ดับนะครับ และก็ 16 กรกฎาคม 84027 นะครับ 84027 นะครับ เข้าที่เลข 5 นะครับ รวมวันที่ 16 กรกฎาคมก็เป็น 54 งวดติดต่อกันนะครับ ติดต่อกันมาดูงวดที่ 55 นะครับ จะหลุดหรือว่าจะดับต่อนะครับนะ งวดที่ 55 นะครับ จะหลุดหรือว่าจะดับต่อมีตัวเลขดังนี้นะครับผมตัวดับนะครับ 82161 นะครับ 82161 นะครับ 82161 นะครับ อันนี้ครับผมนี่ 1 มี 2 ตัวนะครับ 8 6 2 1 1 นะครับ นี่คือตัวดอกจันนี่คือ ดับสนิทนะครับ ดับสนิทนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ 5 สูตรนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ นะ เหลือแค่ 5 สูตรนะครับผม เดี๋ยวให้ดูเบื้องต้นนะครับนี่จากกลุ่มนี้นะ อ่ะ แนวทางครับผมแนวทางนะครับ อันนี้จะชอบหรือไม่ชอบนะครับ อันนี้ผมยังไม่แนะนำรายละเอียดนะ อันนี้ผมใช้ ดับมาตัดออกแล้วก็จะเหลือเด่นประมาณนี้ครับเด่นนะครับ มาดู 2 ตัวล่างนะครับนี่ เอ้ย2ตัวบน2ตัวบนนะครับ2ตัวบนนะชอบตัวไหนครับ นะอันนี้ผ่านนะเมื่อผมนำเสนอเลขดับนะ <laughs> ผมนำเสนอเลขดับนะเอาอย่างนี้นะครับสรุปนะครับผม เลข1เลข2เลข6เลข8นะครับ เลข1เลข2เลข6เลข8นะครับก็ ไม่มานะครับไม่มาในส่วนของหลักหน่วยบนนะครับไม่มาบนหลักหน่วยนะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ